หัวล้านผมร่วง ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องตลกครับผมนะถ้าวันนี้คุณคนหนึ่งที่หัวล้าน ผมบาง อ่าโดนน้ำปุ๊บขาวเลยอ่า ต้องใส่หมวกตลอดไม่มีความมั่นใจผมบอกเลยว่าผมคือคนนั้น เมื่อสี่เดือนที่แล้วผมคือไอ้นี่ครับนี่อ่าผมตอนแรกผมก็แบบว่า อ่าทำใจเนาะพ่อก็ล้านปู่ก็ล้านคือตระกูลผม ที่เป็นฝั่งผมอะทางฝั่งพ่อผมหัวล้านหมดครับผมนะผมก็เลยแบบเออสงสัยเราแม่งต้องล้านจริงแต่ว่าด้วยความมั่นใจผมต้องทำงานผมต้องไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแบบโดนลูกค้าเซลแบบเฮ้ย ขอซื้อหมวกต่อหน่อยแบบเฮ้ยเปิดผมให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยบางทีเขามองเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเราคือแบบผมไม่ตลกเลยนะการที่เราหัวล้านเนี่ยไม่ตลกเลยแล้วผมก็แบบเครียดมากๆเป็นปมด้อยในชีวิตผมเลยก็ว่าได้แต่ว่าผมนะได้ ลองผมก็ลองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยยันหลักเกือบหมื่นแพงสุดผมเคยซื้อ สี่พันเก้าร้อย นะไอ้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าผมขึ้นจริงอะไรเงี้ยผมลองหมดสุดท้ายมันก็ไม่ขึ้นได้ความรู้สึกดีสุดก็แค่ผม ผมไม่ร่วงอ่ะเอ้ยรู้สึกผมไม่ร่วงแต่มันก็ไม่ขึ้นอ่ะปกติถ้าผมก้มหัวอย่างเงี้ยนะก็คือขาวเลยนะทุกคนก็คือผมขาวเลยไม่มีผมตรงกลางเลยแล้วก็ผมเป็นคนหัวล้านแหย่มาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะแต่ว่ารูปอ่ะอาจจะขึ้นได้น้อยนิดนึงเพราะว่า Facebook มันจะปิดกั้นเนาะอ่ะดูอ่ะผมเปิดหัวให้ดูอ่านี่นะอันนี้คือผมตอนที่ผมกินมาแล้วสี่เดือนดู สี่เดือนคือตรงเนี้ยมันหายไปเลยแต่อย่างเงี้ยมันมาหมดแล้วมันกลับมาหมดแล้ว มันกลับมาหมดแล้วผมบอกเลยโคตรดี มันกลับมาหมดผมบอกเลยว่าโคตรดีผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้นะ ผมขอแนะนำจริงครับอ่ะ นี่ตัวนี้เลยผมใช้ตัวนี้ อ่าอะไรเนี่ย Hair Solution เนี่ยเป็น Hair Solution Clinic เป็น อ่า วิตามินบำรุงผมของของคุณหมอเนี่ยผมใช้ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า เห็นผลตั้งแต่สองเดือนแรกสองเดือนแรกผมขึ้นผมตรงกลางนี่ขึ้นเป็นลาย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 ผมบอกเลยว่าเห็นผล ไม่ใช่เฉพาะตัวผมนะเพื่อนผมอ่า เพื่อนผมไอเต็มเพื่อนผมเนี่ย หัวล้านแบบ ล้านจนแบบว่า ไม่ไม่ไม่คิดว่าผมมันจะกลับมาขึ้นได้อะแต่ทุกวันนี้ครับเต็มซื้อผมไปสองกระปุกตอนนี้กลับมาสั่งเฮ้ยหยกเอาอีกว่ะผมขึ้นมาผมแบบเฮ้ยของจริงว่ะผมเลยแบบเออสั่งมาขายว่ะที่สั่งมาขายนี่คือ อ่าผมอยากให้คนที่หัวล้านอย่างผมเนี่ยอ่าได้แบบ ได้ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะเพราะว่าผมแบบผมเข้าใจอ่ะมันมันไม่มั่นใจจะไปไหนก็แบบไม่มั่นใจไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยคือผมไม่กล้าที่จะแบบว่า จะลงน้ำอ่ะไปทะเลแต่ไม่กล้าลงน้ำเพราะว่าอายพอลงน้ำปุ๊บ หัวล้านเลย คือหัวตัวนี้ขาวเลยอ่ามันมันจะมีรูปนะแต่ผมถ้าผมค้นเจอนะ อืมเนี่ยลงน้ำปุ๊บหัวล้านคือแบบ เฮ้ยมัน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 ไม่โอเคผมขอแนะนำนะดี ดีจริงๆถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเห็นผลคิดว่าผมเนี่ยมันสำคัญมากๆนะถ้าเราหัวล้านเนี่ยหน้าตาเราเปลี่ยนความมั่นใจเราเปลี่ยนอ่าสิ่งดีๆการงานเราเปลี่ยนมันแบบ การที่มีผมมันทำให้เราดูดีขึ้นจริงๆครับนะผมขอแนะนำเลยขอแนะนำตัวนี้นะครับนะแนะนำเลยใครสนใจทักมาในแฟนเพจของผมเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปครับนะใครมีปัญหาผมทักมาคุยกันได้หรือว่าใครแบบเฮ้ยเคยใช้ตัวนู้นตัวนี้ทักมาผมใช้มาแทบทุกตัวหมดเลยในท้องตลาดออนไลน์ผมใช้มาแทบทุกตัวผมสามารถให้คำแนะนำเลยว่าตัวนี้เป็นยังไงยังไงแต่ถ้าเห็นผลแนะนำครับเจอกันครับมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งทักทักข้อความมาด้านล่าง จัดไป ผมต้องขึ้น